คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ทำไมถึงเชื่อว่าการอยู่ที่ไทยเป็นอะไรที่โชคดีกว่าอยู่ที่ฟิลิปปินส์มากๆจากสิ่งที่เห็นในตัวเมือง เรื่องนี้เป็นความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ครับซึ่งเขาก็วิเคราะห์ออกมาแล้วก็เขียนกันอย่างเป็นจริงเป็นจังมากเลยเขาบอกว่าในกรุงเทพเด็กที่เกิดมาในครอบครัวชนชั้นกลางรายได้กลางๆเนี่ยพวกเขามีโอกาสที่จะได้เรียนมหาวิทยาลัยนี่คือชีวิตของผู้คนในกรุงเทพมีทางเลือกในการทำงานไม่ต้องกังวลว่าอาหารมื้อต่อไปจะหาจากที่ไหนจะมาจากตรงไหนของตัวเมือง แต่ที่มะนิลาสิ่งแรกที่กำหนดชีวิตของผู้คนก็คือบ้านที่ทุกคนเกิดมาถ้าคุณเกิดมาในครอบครัวที่พอมีฐานะคุณอาจจะได้เข้าโรงเรียนเอกชนแต่ถ้าคุณเกิดมาในชุมชนแออัดคุณจะต้องเริ่มทำงานตั้งแต่เจ็ดขวบเลยเพื่อช่วยพ่อแม่ การเกิดที่ฟิลิปปินส์นี่เป็นอะไรที่ผิดที่มากๆสำหรับใครหลายๆคนชีวิตเหมือนถูกปิดประตูตั้งแต่ต้นทางเลยทีเดียวแต่พอผมได้มีโอกาสไปทำงานในกรุงเทพประเทศไทยก็พบว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ค่อยเกิดขึ้นในเมืองไทยมากนักพวกเขามีทางเลือกและก็มีโอกาสรวมไปถึงการสนับสนุนจากภาครัฐที่อยู่ในระดับที่ดีกว่ารวมไปถึงการเข้าถึงการศึกษาก็ด้วยเช่นกัน การอยู่ในมะนิลาอย่างเมืองของผมอยู่มาตั้งแต่เกิดคือถ้าคุณยากจนนี่คุณไม่มีโอกาสออกจากความจนเลยซึ่งอันที่จริงเรื่องนี้มีความเห็นของเพื่อนบ้านประเทศอื่นในอาเซียนนะครับก็มาแสดงความเห็นด้วยเช่นกันแต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็มีชาวฟิลิปปินส์คนอื่นๆก่อนนะครับเขาก็มาตอบกลับกันก็บอกว่าที่เมืองไทยผมเห็นด้วยนะว่าคนรายได้กลางๆพวกเขาสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆได้โดยที่ไม่ต้องไปหากู้เงินก้อนโตยังพอที่จะเก็บเงินได้อยู่บ้างนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับประเทศไทย ลองเปรียบเทียบกับที่ฟิลิปปินส์บ้านของเรานั้นการเริ่มต้นธุรกิจเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนที่อยู่ในระดับกลางๆบอกได้เลยว่าดอกเบี้ยเงินกู้ก็สูงมากๆแล้วหรือถ้าจะให้ไปเก็บเงินกว่าจะเก็บเงินได้มาเริ่มลงทุนนั่นก็เป็นไปได้ยากอีกเพราะว่าการหาเงินในระดับค่าจ้างนั้นมันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆค่ากินค่าอยู่ก็แทบจะหมดอยู่แล้วดังนั้นสำหรับคนรายได้กลางๆเริ่มธุรกิจนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากกว่าประเทศไทยเยอะเมืองไทยเนี่ยคือฝาแฝดที่โชคดี ซึ่งเรื่องนี้ก็มีความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอีกประเทศหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นชาวเวียดนามนะเขาบอกว่าคือถ้าคุณเอาแต่จะพูดอย่างนี้เนี่ยคนเวียดนามหลายๆคนก็มองว่าเมืองไทยดีกว่าด้วยเช่นกันผมพอจะตอบได้นะว่าทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นแต่นี่คือในมุมมองของผมผมคิดว่าชาวฟิลิปปินส์มองว่าการอยู่ไทยทำให้คนฟิลิปปินส์รู้สึกว่ามีอนาคตมากกว่า คือเมืองไทยมีค่าแรงที่สูงกว่าเงินเดือนขั้นต่ำในฟิลิปปินส์น่าจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทโอ้โหก็ใกล้เคียงกับไทยอยู่นะ แต่เขาก็บอกนะครับว่าสิ่งที่แตกต่างจากการที่ผมไปที่ฟิลิปปินส์มาต่างจากไทยตรงที่ค่าครองชีพกลับสูงได้มากกว่ากรุงเทพทั้งที่กรุงเทพมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในอีกมุมหนึ่งผมคิดว่าคนฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้หาเงินได้น้อยกว่าคนไทยอะไรมากมายนะคนเวียดนามยังน่าห่วงมากกว่าอีก แต่พอไปที่มะนิลาแล้วก็รู้สึกว่าข้าวของนะราคาแพงเพราะว่าฟิลิปปินส์สาเหตุก็คือต้องนำเข้าสินค้าเกือบทุกอย่างและก็เรื่องของค่าไฟด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าแพงกว่ากันเท่าไหร่แต่ได้ยินมาคร่าวๆว่าน่าจะแพงกว่าไทยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้มีชาวฟิลิปปินส์ครับเข้ามาตอบกลับนะครับเขาก็บอกว่าเอาแค่การเช่าห้องธรรมดาทั่วๆไปเล็กๆในตัวเมืองก็ต้องจ่ายกันตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ตีเป็นเงินไทยให้นะครับ จะได้เข้าใจนึกเห็นภาพได้ง่ายๆนะครับ คือเขาก็บอกนะครับว่าผมเคยไปเป็นครูสอนภาษาที่เมืองไทย ในห้องที่คุณภาพดีกว่า จ่ายถูกกว่า หนึ่งหมื่น บาทด้วย มันเป็นไปได้ยังไงกัน คุณคิดดูแล้วกัน และเมืองก็มีความสะดวกสบาย มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า มีการเดินทางที่ดีกว่าด้วยขนส่งมวลชนดีกว่าหมดเลย แต่จ่ายค่าเช่าในราคาที่ถูกกว่าได้ ที่ไทยตอนที่ผมไปทำงาน ผมเก็บเงินได้ แต่ที่บ้านเกิดของเราเหมือนผมทำงานไปเพื่ออยู่รอดเฉยๆ ความก้าวหน้ามันไม่ได้มีอยู่จริง แต่ว่าสำหรับที่เมืองไทยกลับมี ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าลองนึกภาพแล้วกันว่าทำไมชาวฟิลิปปินส์ถึงชอบเมืองไทยมากๆในแง่ของการมองว่าเป็นโอกาสในกรุงเทพ ถ้าคุณเริ่มจากทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร คุณอาจจะไต่เต้าเป็นหัวหน้าพนักงานได้ นั่นคือสิ่งที่แรงงานต่างชาติก็ยังสามารถทำได้ด้วย เริ่มต้นจากอาชีพเล็กๆน้อยๆแล้วก็เติบโตเป็นหัวหน้าพนักงาน แต่ว่าในฟิลิปปินส์เอาแค่จากพนักงานเสิร์ฟกลายเป็นหัวหน้าพนักงานก็เป็นอะไรที่ยากมากกว่า และบางทีโอกาสแทบจะไม่มี ผมจะเล่าให้ฟังถึงสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากไทยหรือแม้กระทั่งเวียดนามด้วยละกัน คือในฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีเรื่องของระบบชนชั้นแรงงานที่ตายตัวมากกว่า อันนี้คงไม่มีพูดถึงในไทยแน่นอน ไม่มีพูดถึงในเวียดนามด้วย ถ้าคุณเป็นพนักงานเสิร์ฟคุณจะได้เป็นพนักงานเสิร์ฟต่อไปหรือแทบจะตลอดชีวิตเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรแบบนี้ได้ยังไงกัน คนที่เป็นพนักงานเสิร์ฟก็ยังเป็นอยู่แบบนั้นอยู่ แต่จากการที่ผมไปที่เมืองไทยมาพบว่าถ้าคุณเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อคุณอาจจะอัปเกรดตำแหน่งหรือว่าเติบโตขึ้นจากประสบการณ์ที่มีมากยิ่งขึ้น กลายเป็นผู้จัดการได้ในที่สุดก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือแม้กระทั่งร้านอาหารที่มีอยู่ตามห้างสรรพสินค้า คุณไม่ต้องเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่อย่างนั้น แต่ในฟิลิปปินส์บางทีในหลายๆร้านหรือในหลายๆธุรกิจ พนักงานเสิร์ฟก็ยังเป็นพนักงานเสิร์ฟแบบนั้นอยู่เลย คือยังไม่ได้ถูกยกระดับเพิ่มมากขึ้นทั้งๆที่พวกเขามีประสบการณ์มากแล้วขณะที่ความเห็นของชาวฟิลิปปินส์อีกคนครับเขามาอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ คือก็มีความสนใจของเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆเขาเข้ามาอ่านกันนะครับ แล้วก็มีการแสดงความเห็นด้วยนะ ชาวฟิลิปปินส์เขาเลยมาตอบเพิ่มนะครับว่าอีกประเด็นหนึ่งคือนายจ้างส่วนใหญ่ในฟิลิปปินส์จะมีความแตกต่างจากในไทยและก็ประเทศอื่นๆ แต่ในไทยเหมือนจะเป็นโอกาสเพราะว่าเป็นเหมือนประเทศที่เปิดรับคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี และแน่นอนว่านั่นก็ตรงโจทย์ชาวฟิลิปปินส์มากๆแต่ว่าในฟิลิปปินส์นะสัญญารายเดือนนะคุณเคยเห็นไหม ใช่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์จ้างกันเป็นรายเดือน ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ คนไทยเราเองก็ไปแสดงความเห็นด้วยนะครับ ก็บอกว่ามันมีแบบนั้นด้วยเหรอ คือสัญญาจ้างรายเดือนอย่างนั้นเหรอ ในประเทศไทยสัญญาจ้างอาจจะเป็นรายปี หรือว่าอาจจะนานกว่านั้น ถือว่าเป็นความน่าตกใจไม่น้อยว่ามีสิ่งนี้ด้วยเหรอ สัญญารายเดือน ซึ่งชาวฟิลิปปินส์ครับเข้ามาให้ความเห็นก็บอกว่า เนื่องจากว่านายจ้างบางส่วน พวกเขาอาจจะมองว่าธุรกิจเองก็ไม่มั่นคงด้วย เพราะฉะนั้นจะจ้างระยะยาวๆ พวกเขาอาจจะไม่สามารถที่จะรับผิดชอบกับสัญญาจ้างระยะยาวได้ไหว นายจ้างส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในฟิลิปปินส์ตามธุรกิจเล็กๆอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งบางทีธุรกิจใหญ่ๆที่ดูไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่เนี่ย เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าสัญญารายเดือน นั่นก็เลยทำให้คนจำนวนมากในฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้มีงานที่มั่นคง หรือว่าทำงานได้ยาวๆสบายใจโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก รวมไปถึงเรื่องของสวัสดิการด้วยเช่นกัน ผมคิดว่าตอนที่ผมไปทำงานที่เมืองไทย คุณก็คิดดูเอาแล้วกันว่าประเทศของคุณให้ความรู้สึกว่ามีงานที่มั่นคงมากกว่า แล้วก็มีสวัสดิการที่คุ้มครองแรงงานด้วย ในระดับที่ดีกว่าทั้งระบบประกันสุขภาพอะไรต่างๆที่มีให้ก็ดีกว่าฟิลิปปินส์หมดเลย ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดมาแทบจะไม่มีใครปฏิเสธว่าการได้อยู่เมืองไทยเป็นอะไรที่โชคดีมากกว่าเยอะ ในฟิลิปปินส์นะถ้าคุณล้มนะ ที่นี่ไม่มีใครช่วยให้คุณลุกขึ้นมาใหม่หรอก ความเห็นของชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับ คนนี้คุ้นเคยกับเมืองไทยเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ที่เมืองไทย เขาบอกว่า อีกประเด็นหนึ่งก็คือในฟิลิปปินส์การทำงานเนี่ย นอกจากจะมันไม่มั่นคงแล้ว คือถ้าไม่ได้ทำงานที่มีสัญญาจ้างยาวๆ แน่นอนว่าใน part ของสวัสดิการก็ไม่ได้มีหลักประกันทางสังคม คนที่ตกงานไม่มีรัฐช่วยเหลือนะ ไม่มีประกันสุขภาพ แบบที่คนไทยได้รับกันทั่วหน้าอะไรแบบนั้น ความน่ากลัวของสังคมฟิลิปปินส์คือสิ่งที่คนไทยอาจจะนึกภาพไม่ถึง นั่นคือเหตุผลเลยที่หลายๆคนอยากจะหนีไปตั้งตัวใหม่ที่เมืองไทยให้ได้ เหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของอาชญากรรมมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอะไรขนาดนั้น ผมจำได้ดีเลยว่าตอนอยู่ที่เมืองไทย ผมออกไปที่ร้านสะดวกซื้อตอนตีสองได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น คือไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย แต่สำหรับที่เมืองของเราไม่ใช่แค่มะนิลา เอาแค่เดินออกไป ไปขึ้นรถเมล์ตอนสองทุ่มนี้ก็มีความรู้สึกเสี่ยงๆ แล้วทั้งๆที่เราเป็นคนท้องถิ่น แน่นอนหลายๆคนอาจจะมาเถียงผมว่ามันไม่เสี่ยง แต่นั่นอาจจะเป็นเพราะคุณคุ้นเคยกับในพื้นที่ แต่ถ้าคุณมาจากนอกเมืองใหญ่ แล้วไปที่มะนิลาหรือไปเมืองใหญ่ที่ไหนก็ตามแต่เถอะ คือมันรู้สึกเสี่ยงมากกว่ากรุงเทพนะ ผมต้องสารภาพตามตรงว่าตอนที่ไปที่กรุงเทพครั้งแรก คือไม่ได้รู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ดูน่าจะเสี่ยงอะไรใดๆเลย แต่กลับกลายเป็นว่าเมืองของเรา ผมมาจากเมืองเล็กๆ อยู่นอกเมือง แล้วก็เข้าไปที่เมืองใหญ่ กลับรู้สึกว่าเมืองของเราไม่ได้ปลอดภัยเทียบเท่าซะอย่างนั้น ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าให้เลือกระหว่างบ้านเกิดของเรากลับไปที่บ้านเกิดไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ผมจะบอกว่าบ้านเกิดของเราน่ะมันเรียบง่ายไม่ได้เลย คุณจะต้องดิ้นรน มันไม่มีหรอกความเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มันมีแต่จะต้องดิ้นรน แต่ตรงกันข้ามอยู่เมืองไทยต่อไปนั้น ต่อให้ไม่ได้ใฝ่ฝันถึงความร่ำรวย หรือว่ามีเงินทองอะไรมากมาย แต่การอยู่เมืองไทยเข้าใกล้กับคำว่าชีวิตที่เรียบง่ายได้มากกว่า ผมขอเลือกอยู่ที่นี่แล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่าผมสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในประเทศไทยได้มากกว่า สำหรับหลายๆคนที่กลับไปที่ฟิลิปปินส์นั่นก็อาจจะเป็นกรณีที่เขามีเงินมากพอแล้ว ฟิลิปปินส์คือบ้านของผมนะ แต่ที่เมืองไทยคือที่ที่ทำให้ผมชีวิตน่ะอยากจะทำอะไรมากขึ้นมากกว่าการแค่ดำรงชีวิตให้มันรอดไปในแต่ละวันเฉยๆ ขณะที่ความเห็นของทางฝั่งเพื่อนบ้านอีกประเทศนะครับ เขาก็บอกว่าคุณลองสังเกตดูได้เลยว่า ในอาเซียนมีเพียงไม่กี่ประเทศหรอกที่เป็นประเทศแห่งความหวังได้ แน่นอนว่าเวียดนามอาจจะเข้ามาเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นประเทศของความหวัง แต่ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะเป็นที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ มากกว่ามาเลเซียหรือมากกว่าสิงคโปร์ด้วยซ้ำแม้ว่าสองประเทศนั้นจะมีรายได้ที่สูงกว่าก็ตามเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนอินโดนีเซียด้วยเช่นกัน คนนี้นะครับก็บอกว่า ในอินโดนีเซียเองก็มีการพูดถึงนะถึงความอิจฉาต่อคุณภาพชีวิต และชีวิตที่เป็นอยู่ในประเทศไทยที่เหนือกว่าอินโดนีเซียมากๆ ถึงกับมีการพูดถึงเลยนะครับว่าไทยเป็นประเทศที่ถูกมองว่าเป็นในแบบที่อินโดนีเซียควรจะเป็น แต่เรากลับไม่เคยไปถึงจุดนั้น อินโดนีเซียของเราเป็นประเทศที่ใหญ่มีทรัพยากรเยอะ แล้วก็มีเศรษฐกิจที่กำลังโต แต่ในประเทศของเราเองก็มีคนพูดถึงเมืองไทยว่าประเทศไทยหาวิธีจัดการการเป็นเมืองที่รถติดที่สุดได้ดีกว่าจาการ์ตา พวกเขาสร้างระบบขนส่งมวลชน สร้างถนนหนทางที่ทำให้ทางเลือกการเดินทางนั้นมีเกิดขึ้นอย่างมากมาย และก็ไม่เจอกับปัญหาที่ติดหนักแบบที่เป็นอยู่ในจาการ์ตาทุกวันนี้ คนไทยอาจจะบ่นนะ แต่ว่าพอผมไปเห็นที่เมืองไทยแล้ว ผมยังรู้สึกว่าประเทศคุณมีถนนดีๆ มีโรงพยาบาลดีๆ มีชีวิตที่สะดวกสบายกว่าพวกเราเยอะเลย คือถ้าเป็นในมุมมองของผมก็มองว่าไทยอาจจะไม่ใช่ประเทศที่รายได้สูงที่สุด ในมุมมองของรายได้ต่อหัวของคนทั่วๆไป ในอาเซียนไม่ใช่ไทย แต่ไทยกลับเป็นประเทศที่ใช้ชีวิตได้ดีที่สุดนะ คุณลองเทียบกับสิงคโปร์หรือมาเลเซียดูก็ได้ ผมก็ยังไม่ได้มองว่าสองประเทศนั้นน่ะมีชีวิตที่ดีกว่าได้เลย ประเทศไทยใช้เงินน้อยกว่าแต่มีชีวิตที่ดีกว่าสองประเทศนั้นได้ ซึ่งเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ แต่เรื่องนี้เองนะครับมีความเห็นของชาวมาเลเซียเขาก็เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่า แต่สิ่งที่คุณพูดมาก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะถ้าจะบอกในมุมที่ว่า สิงคโปร์กับมาเลเซียไม่ได้มีชีวิตที่ดีกว่า ผมคิดว่ามาเลเซียอาจจะเป็นตรงกลางเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำแต่ผมคิดว่าคนอินโดอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมาเลเซียมากนะเพราะมีความคุ้นชินอยู่แล้วและรู้สึกว่าเมืองไทยน่าสนใจมากกว่าอย่างไรก็ตาม มาเลเซียการที่คุณใช้ชีวิตในฐานะการทำงานในมาเลเซียเนี่ยมีรายได้ที่สูงกว่าประเทศไทยโดยเฉลี่ยอยู่แล้ว นั่นทำให้คุณสามารถอยู่กับค่าครองชีพที่ใกล้เคียงกับไทย แต่ว่าหาเงินได้มากกว่าได้นั่นเอง ทำไมชีวิตในมาเลเซียจะไม่ดีกว่าเมืองไทยล่ะ ซึ่งทางฝั่งของชาวอินโดนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะเขาก็บอกว่ามันก็เป็นมุมมองที่ทราบกันดีในแง่ของความอิสระ ไม่ใช่ทุกคนจะอยากอยู่ในกฎระเบียบ หรือว่าข้อบังคับทางสังคมอะไรขนาดนั้น เพราะว่าไม่เช่นนั้นนักท่องเที่ยวมาเลเซียเองก็คงจะไม่ต้องการอิสระ และก็อยากจะใช้ชีวิตแบบที่เป็นอยู่ในประเทศไทย คุณสังเกตได้เลยว่าทำไมประเทศของคุณมีนักท่องเที่ยวมากมาย มีคนมาเลมากมายไปที่เมืองไทยกัน นับล้านล้านคนต่อปีมันเป็นไปได้ยังไงกันทำไมไม่เที่ยวประเทศตนเอง มันเป็นสิ่งที่น่าคิดไหมล่ะว่าอย่าปฏิเสธเลยว่าคนมาเลเซียเองก็ยังอยากอยู่เมืองไทย แต่พวกเขาแค่มีบ้านเกิดอยู่ที่มาเลเซียเท่านั้น คือความเห็นของคนประเทศอื่นๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นความเห็นยิบย่อยที่เขาตอบกลับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความเห็นของชาวฟิลิปปินส์กันต่อเลยครับ ทีนี้ชาวฟิลิปปินส์ก็มีการพูดถึงเรื่องของการเข้าถึงโรงพยาบาลที่แตกต่างด้วยนะครับ อย่างในความเห็นหนึ่งครับเขาบอกว่าเมื่อคนฟิลิปปินส์มารักษาตัวในเมืองไทย บอกได้เลยว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าโรงพยาบาลในไทยเป็นอะไรที่ต้องอึ้งมากๆผมพูดถึงโรงพยาบาลธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละที่มันไม่ใช่โรงพยาบาลราคาแพงของคนที่มีเงินผมทำงานในประเทศไทยแล้วก็มีสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษา ลองนึกภาพแล้วกันว่าคุณถ้ามาอยู่ที่เมืองไทยชาวฟิลิปปินส์เองมาทำงานในไทยคุณป่วยหนักแค่ไหนคุณเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของไทยได้ คุณอาจจะคิดว่าตอนแรกมันคงจะแพงแน่ๆเพราะว่าที่บ้านเกิดของเราการรักษาในโรงพยาบาลเท่ากับค่าใช้จ่ายมหาศาล แต่เมื่อไปถึงจะพบว่าเราจะได้รับบัตรคิว คุณจะเห็นว่าคนที่ไปที่นั่นน่ะ มีแทบทุกระดับเลยมานั่งรอเหมือนเหมือนกันหมดเลย ที่ผมกำลังจะหมายถึงก็คือไม่ว่าคุณจะฐานะยากจนร่ำรวยหรือปานกลาง คุณจะสามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้หมด จะมีพยาบาลมาเดินตรวจวัดไข้ให้ฟรีโอ้โหพูดมาขนาดนี้มันก็ดูแปลกๆอยู่นะมันก็ต้องฟรีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอกับบริการเบสิกพื้นฐานขนาดนี้ แต่เขาก็บอกนะครับว่าที่บ้านเขาเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าของไทยซะอีก อย่างไรก็ตาม คุณจะได้รับการตรวจโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วย ไม่ใช่แค่มีแต่พยาบาลออกมา หรือว่าไม่เพียงพอต่อผู้คนอะไร คุณจะได้เข้าถึงแพทย์อันนี้คือสิ่งที่เหนือความคาดหมายและก็อยู่ในระดับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะถูกแบบเหลือเชื่อด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นความเห็นถัดมาครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่า นั่นเป็นในมุมมองของคนที่เป็นแรงงานทำงานในประเทศไทย คุณอาจจะมีสิทธิสวัสดิการในแบบที่พวกเขามอบให้ แน่นอนว่าอะไรหลายๆอย่างก็คงจะเป็นมาตรฐานคล้ายๆกับสิ่งที่คนไทยได้รับเลย นั่นเป็นอะไรที่ทำให้ผมสนใจอยากจะไปอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน บางส่วนครับบอกว่า ผมอยากพูดถึงระบบขนส่งสาธารณะบ้าง ผมไปที่กรุงเทพสิ่งที่ผมเห็นก็คือ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ค่อนข้างจะวิ่งเป็นระบบมากกว่าในมะนิลา ตรงต่อเวลาไม่ต้องเผชิญรถติดตลอดเวลา รถเมล์รถตู้แม้ว่าจะมีบ่นกันบ้างแต่ก็ยังมีราคาถูกและเข้าถึงได้ พวกเขามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่อยู่ทุกมุมเมือง ในมะนิลา เอ็ม อาร์ ที ของเราอยู่ในสภาพที่เก่าแล้วแล้วก็พังบ่อยยิ่งพอบางสายมันเก่าแล้วก็วิ่งช้าก็เลยทำให้มีเพียงไม่กี่สายเท่านั้น จิ๊บนี่ของเรารถสองแถวสไตล์ของฟิลิปปินส์และที่หลายๆคนรู้จักนะมันดูเท่ก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีแอร์เลย อย่างไรก็ตามผมชอบที่ตอนอยู่ที่ประเทศไทยสามารถใช้ทุกระบบได้ แม้ว่าจะจ่ายแพงกว่ารถเมล์ก็ตามแต่เป็นอะไรที่สะดวกทันสมัยสะอาดและก็เข้ากับยุคสมัยอย่างแท้จริงมากกว่า สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงแปลในสไตล์ของผมเองนะครับก็สามารถติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ และก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะครับในแบบที่ผมใส่อยู่ เนื้อผ้า Made in Thailand เนี่ยคุณภาพอยู่แล้วนะครับต่างชาติเขาก็ยอมรับอยู่แล้วแล้วเขาใส่กันมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือ Made in Thailand อยากลองสัมผัสเนื้อผ้าของแบรนด์ไทยสัญชาติไทยเสื้อยืดนะครับก็สามารถดูที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้